เจริญพรญาติโยมและสาธุชนทั้งหลายวันนี้ก็เป็นวิชาชีวิตตอนที่ 183นะวันนี้พิเศษหน่อยนะหลวงพี่มาเจอ สถานที่แห่งนี้โดยบังเอิญคือเขื่อนแม่สรวย นะเขื่อนแม่สรวยอยู่ที่อำเภอแม่สรวยจังหวัด เชียงรายนะเป็น เขื่อน ดินนะขนาดไม่ใหญ่มากแต่ว่า ทำให้เราได้เห็นถึง เสียงของ สายน้ำที่ เหมือนเสียงดนตรีธรรมชาตินะ ก็มีความสวยงามอย่างที่พวกเราได้เห็นอยู่ในขณะนี้นะที่มีความเป็นเหมือนประมาณเป็น ม่านน้ำที่เป็นธรรมชาติ นะราคาของม่านน้ำนี้ก็น่าจะ หลาย ล้านบาทอยู่ทีเดียวนะ เพราะว่าเป็น เขื่อนที่ มีความ สวยงามและมีความสำคัญนะเพราะฉะนั้นใน วิชาชีวิตในวันนี้นะในพระไตรปิฎกเล่มที่ 9นะใน เป็นเรื่องของพระสุตตันตปิฎกนะที่เป็นเรื่องของ อิทธิวิทยานนะว่า จิตที่เป็น สมาธิบริสุทธิ์ผุดผ่องไม่มีกิเลสเนี่ย นะไม่เศร้าหมองตั้งมั่นอยู่ด้วยความไม่หวั่นไหวเนี่ย ก็ประดุจ ช่างหม้อผู้ชำนาญนะปั้นหม้อดินนะนวดหม้อดินช่างงาที่แต่งงาช้างได้แบบวิจิตรงดงามหรือช่างทองที่ หลอมทองคำทำทองรูปพรรณที่มีความสวยงามนะนี่ก็เป็นอานิสงส์ของจิตที่เป็น สมาธิ นะความเป็นสมาธินะเกิดปิติสุข นะ ก็ประดุจห้วงน้ำลึกเป็นวังวนที่ไม่มีกระแสน้ำ ทั้งสี่ทิศ ทิศเหนือทิศใต้ตะวันออกตะวันตกที่จะ เข้ามาได้นะกระแสน้ำก็เปรียบประดุจ กระแสน้ำพุขึ้นมานะไม่มีส่วนไหนที่ น้ำเย็นจะไม่ถูกต้องเลยคือหมายว่า คือ เป็นกระแสน้ำที่มีความเบิกบานนะ แล้วก็เป็นเรื่องราวของ ผู้ที่มีชีวิตที่โชคดี นะเช่นชีวิตของพราหมณ์ ก็เป็นเรื่องราวที่ พราหมณ์ที่ชื่อว่าโสนทันตะ นะได้กล่าวกับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าผู้ที่เป็นพราหมณ์นั้นเนี่ยก็จะต้องเป็นผู้ที่แบบมีชาติกำเนิดที่ดีมีพ่อแม่เป็นพราหมณ์นะเป็นผู้ที่คงแก่เรียน นะเป็นผู้ที่มีรูปงามน่าเลื่อมใส เป็นผู้มีศีลธรรมเป็นบัณฑิตคือผู้รู้ต่างๆเหล่านี้เป็นต้นก็ถือว่ามันเป็นชีวิตที่ยังไงอ่ะโชคดีอ่ะนะของพราหมณ์อะไรต่างๆเพราะฉะนั้นจิตที่เป็นสมาธินะ มีความเบิกบานมุ่งมั่นเนี่ยถือว่าเป็น เป็นชีวิตที่ดีงามและมี คุณค่านะเพราะว่าใน วิชาชีวิตของเรานะก็ อยากให้เราได้มองชีวิตแบบ มีคุณค่ามีประโยชน์ มีความงดงามได้เห็นความงดงามของธรรมชาตินะได้เห็น สิ่งที่ดีที่สุดของชีวิต การที่เราได้มีความสุขในการทำงานที่เรารักที่เราชอบ นะคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นก็เปรียบประดุจป้ายบอกทาง นะที่พระองค์ทรงตรัสว่าตถาคตเพียงแต่ผู้บอกทางท่านแต่ว่า ท่านต้องเดินเองนะตามคำสอนของพระองค์ นะเพราะนั้น เวลาที่เหลือน้อยนิดนี้ก็เปรียบประดุจ ทุกช่วงเวลาที่เหลือน้อยนิดนี้ก็เปรียบประดุจ เป็นของขวัญของชีวิตที่เราจะต้อง แบบว่าขวนขวายทำคุณงามความดีสั่งสมบุญกุศล สั่งสมเสบียงบุญนะตั้งใจ นะทำสิ่งที่เป็น กุศลธรรม นะที่พระองค์ทรง โปรดพระพุทธมารดาว่ากุศลธรรมากุศลธรรมาในพระอภิธรรม ว่าธรรมที่เป็นกุศล เราก็พึงกระทำ ธรรมที่เป็นอกุศลนะหรือธรรมที่ไม่ดีเราก็ไม่พึงกระทำ นั่นในชีวิตของความสำเร็จนะที่เราจะต้องเป็นผู้ที่มีอิทธิบาทสี่นะมีฉันทะวิริยะจิตตวิมังสานะมีความตระหนักรู้นะในคุณค่าของชีวิต นะรู้ว่าชีวิตนั้นเป็นชีวิตที่มีคุณค่ามีทัศนคติที่ดีหรือมีสัมมาทิฏฐินะในมรรคมีองค์แปดข้อที่หนึ่ง การผูกสัมพันธ์กับผู้คนนะก็เป็นไปตามหลักพุทธศาสนาคือสังหวัตถุสี่ก็คือ ทานนะการมีน้ำใจแบ่งปันปิยวาจาการพูดวาจาที่ไพเราะอ่อนหวานอัตตจริยาสมานตัตตานะความทำตนให้เป็นผู้มีประโยชน์ต่างๆนี้เป็นต้นเพราะนั้นการที่เราได้ทำสิ่งที่เรารักนะมีความสนุกกับงานที่เรากระทำนะ เดินตามเส้นทางนะ แห่งหลักธรรมที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงตรัสสอนไว้นะมีความรักที่แผ่ออกไปรอบตัวเมื่อ มีครูบาอาจารย์ว่าเมื่อเราแผ่ความรักความเมตตาไปเนี่ยความรักความเมตตานั้นก็จะสะท้อนกลับเป็นสิ่งที่ดี มาสู่ตัวเรานะวันนี้ได้มาเห็นธรรมชาตินะที่เขื่อนแม่สรวย นะที่จังหวัดอำเภอแม่สรวยจังหวัดเชียงรายนะระหว่างทางเมื่อเช้าหลวงพี่ก็เดินทางมาจาก อุทยานพระเจ้าห้าพระองค์นะเลาะมาทางตลาดท่ามะแกงขึ้นมานะที่เขื่อนแม่สรวยแห่งนี้ นะระหว่างทางพอดีเมื่อคืนนี้ เมื่อตอนสายฝนตกระหว่างทาง แต่ว่าตอนที่หลวงพี่มาถึงเนี่ย ฝนหยุดแล้วแต่ว่ายังมีร่องรอยของน้ำฝนที่ยังเปียกพื้นถนนอะไรอยู่อีกแต่ว่า เวลานั้นก็ประมาณสัก 9:30 10 โมงนะสายฝนน้ำก็ยังค้างอยู่บนพวก ใบไม้ต่างๆนะค้างอยู่บนใบไม้นะก็เป็นช่วงที่จังหวะพระอาทิตย์ ทำมุม 45 องศานะสะท้อนมาที่ใบไม้ก็ เหมือนกับใบไม้นั้นเป็น ประกายของหยาดเพชรเต็มป่าเต็มตลอดเส้นทางไปหมดเลยนี่คือความสวยงามความงดงามของธรรมชาติที่ สร้างขึ้นเองโดยมนุษย์ไม่ต้องสร้างขึ้นเพราะฉะนั้นที่ครูบาอาจารย์บอกว่าให้เราได้มีความสนใจนะสนใจในความงามรอบตัวเรานะมีความตั้งอกตั้งใจนะในการทำงานนะต่างๆนะ ก็ถือว่าจะได้มาเป็นความสุขความเบิกบาน ในชีวิตของเรานะพอดีขาตั้งกล้องมันไม่ค่อยดีนะเพราะฉะนั้น เราก็พึงจะได้มีเครื่องเตือนใจ ในชีวิต ของเราว่า เราเกิดมานะ ด้วยชีวิตที่มีคุณค่าอันประเสริฐแล้วเนี่ยนะเราก็พึงจะได้แบบสั่งสมบุญกุศลทั้งทานศีลภาวนาโดยเฉพาะ ภาวนาที่พระองค์ทรงตรัสในเรื่องของการทำสมาธินะที่เมื่อกี้หลวงพี่ได้กล่าวว่า จิตที่เป็นสมาธิบริสุทธิ์นั้นเนี่ยก็ประดุจ ช่างหม้อที่ปั้นหม้อประดุจ ช่างสลักงาช้างที่สลักงาอย่างสวยงามหรือประดุจช่างทองที่มีฝีมือทำทองรูปพรรณเหล่านี้เป็นต้นหรือประดุจห้วงน้ำลึกที่น้ำทั้งสี่ทิศไม่สามารถที่จะเข้ามาได้เลยในพระไตรปิฎกเล่มนี้ซึ่งก็อยู่ในหน้าในอิทธิวิทยาในหน้า207นะในหน้า207นั้นได้ มีถ้อยคำในอิทธิวิทยานว่า เมื่อจิตเป็นสมาธิบริสุทธิ์ผุดผ่องไม่มีกิเลส เพียงดังเนินปราศจากความเศร้าหมองเหมาะกับการใช้งานตั้งมั่นไม่หวั่นไหวอย่างนี้ ภิกษุนั้นน้อมจิตไปเพื่ออิทธิวิทยานเปรียบเหมือนช่างหม้อหรือลูกมือช่างหม้อผู้ชำนาญเมื่อนวดดินเหนียวดีแล้วพึงทำภาชนะที่ต้องการให้สำเร็จได้นะเปรียบเหมือนช่างงาหรือลูกมือช่างงาผู้ชำนาญเมื่อแต่งงาดีแล้ว นะทำเครื่องงาที่ต้องการได้สำเร็จเปรียบเหมือนช่างทอง เมื่อหลอมทองดีแล้วพึงทำทองรูปพรรณชนิดที่ต้องการให้สำเร็จได้นั้นประโยชน์ของการทำสมาธินั้นนะจิตที่เป็นสมาธิจิตที่มีความบริสุทธิ์ผุดป่องนะไม่มีกิเลสเศร้าหมองตั้งมั่นยังไม่หวั่นไหวเนี่ยก็จะประดุจสิ่งที่ได้รับก็คือทองรูปพรรณอันสวยงามการฝีมือการแกะสลักงาที่ดีที่สุดหรือ หม้อดินที่มีความ สวยงามวิจิตรพิสดารเหล่านี้เป็นต้นนะหรือประดุจห้วงน้ำลึกนะในหน้า76นะในหน้า76ก็จะมีบอก ถึงในเรื่องว่า สมาธิเนี้ยเปรียบเหมือนห้วงน้ำลึกเป็นวังวนไม่มีทางที่กระแสน้ำจะไหลเข้าไปได้ทั้งด้านนี้ตะวันออกตะวันตก นะเหนือใต้ นะแต่กระแสน้ำเย็นพุ่งขึ้นจากห้วงน้ำนั้นทำให้ห้วงน้ำนั้นชุ่มชื่นเอิบอาบเนืองนองไปด้วยน้ำเย็นไม่มีส่วนไหนของห้วงน้ำนั้นที่น้ำเย็นจะไม่ถูกต้อง นะฉันใดภิกษุทำกายนี้ให้ชุ่มชื่นเอิบอิ่มด้วยปิติและสุขอันเกิดจากสมาธิรู้สึกซาบซ่านอยู่ไม่มีส่วนไหนของร่างกายที่ปิติและสุขอันเกิดจากสมาธิจะไม่ถูกต้องคือแบบโอ้โหถ้าทำ สมาธิได้ความปิติสุขนะมันจะบังเกิดไม่เชื่อพวกเราลองทำเนี่ยลองนั่งอยู่เฉยๆดูลมหายใจนะสบายๆอย่าไปบีบคั้นจิตอยู่แบบสบายๆแล้วเราจะรู้ว่า นี่คือความสุขที่แท้จริงอย่างที่กวีบอกว่า ความสุขในกระท่อมไม้ไผ่นะ ก็ไม่ได้ต่ำต้อยไปกว่าความสุข ของเศรษฐีในคฤหาสน์เลย นะอยู่ในคฤหาสน์ใหญ่ๆไม่ติดแอร์ก็อึดอัดนะแต่ว่ากระท่อมไม้ไผ่เนี่ยมันสวยงามได้ นะ แต่ถ้าเราโชคดีในชีวิต นะเราเป็นผู้ที่ มีชาติกำเนิดที่ดีนะเป็นผู้คงแก่เรียนนะรูปงามหน้าเลื่อมใสมีศีลนะซึ่งเป็นสิ่งที่โสนทันตะพราหมณ์เนี่ยได้ตรัสกับได้กล่าวกับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็อยู่ในหน้า118นะว่า คุณสมบัติของ เราผู้เป็นพราหมณ์คุณสมบัติก็คือหนึ่งเป็นผู้มีชาติกำเนิดดีทั้งฝ่ายบิดาและมารดาสองเป็นผู้คงแก่เรียนทรงจำมนรู้จบไตรเพทสามเป็นผู้รูปงามน่าเลื่อมใสสี่เป็นผู้มีศีลห้าเป็นบัณฑิตเพราะฉะนั้นก็ขอให้พวกเราทุกคนเนี่ยได้ มีคุณสมบัติแบบนี้มีชาติตระกูลที่ดีมีการกำเนิดที่ดีนะศึกษาหาความรู้หน้าตาดีนะหน้าตาดีก็ถือว่าเป็นโชคดีดูอย่างพรทิพย์นาคหิรัญกนก อดีตนางงามจักรวาล เธอก็ มีหน้าตาที่ดีเธอก็ได้มหาเศรษฐีของโลกได้ แต่งงาน แบบอย่างมีเกียรติแล้วเธอก็เป็นคนดีด้วยเธอแบบช่วยเหลือเด็ก กำพร้าเด็กด้อยโอกาสต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะเธอเป็นผู้ที่มีศีลมีธรรมอะไรต่างๆก็ ขอให้พวกเราถือว่าเธอได้ทำบุญมาดีต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเพราะนั้นในวิชาชีวิตนะที่เราได้กล่าวถึง กายและจิตนะ ถ้าสิ่งที่เป็นภายนอกก็คือการดูในเรื่องของธรรมชาติภูเขาป่าไม้อย่างที่เมื่อกี้หลวงพี่ผ่านเห็นมานะหรือแม้แต่ความสวยงามธรรมชาติที่สร้างขึ้น นะความตั้งใจในการทำงานความสนใจในการทำงานการมีความคิดสร้างสรรค์ความเป็นผู้ที่มีความรักความเมตตาความกรุณาที่จะช่วยเหลือผู้อื่นนะถ้าหากว่าเราสามารถที่จะค้นหาตัวเราเองอย่างลึกซึ้งเนี่ยเราก็จะพบ จุดมุ่งหมายของเราได้นะแต่ประการสำคัญก็คือว่าเราก็ต้องพักผ่อนให้เพียงพอด้วยเพราะมีผู้คนมากมายที่แบบว่าความรู้ดีชาติตระกูลดีฐานะดีทำงานหนักเกินไปพักผ่อนน้อย อันนี้ก็อาจจะชีวิตสั้นได้ต่างๆเหล่านี้เป็นต้นหรือมีสัมมาวาจานะสัมมาวาจาพูดจาดีนะยกย่องชื่นชมคนอื่นนะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีด้วยสังหาวัตถุสี่ต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะมีความศรัทธาในความมีคุณค่าของชีวิตนะในพละห้าคือศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญานะปล่อยไปตาม หลักแห่งธรรมชาติหรือไปตามธรรมชาติ ในกฎไตรลักษณ์ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงตรัสในเรื่องของความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตานะ พระองค์ทรงตรัสว่า เมื่อเราได้ดูเขื่อนดินนี้นะที่น้ำไหลลงมานะจากด้านบนสู่ด้านล่างพระองค์ทรงตรัสเปรียบเหมือนจิตใจมนุษย์เนี่ยว่าการทำงานเนี่ยการทำความดีเนี่ยบางทีมันทำได้ยากมันเหมือนเป็นการฝืนแต่เพราะนั้นหากว่าเราสามารถที่จะทวนกระแสน้ำได้นะ เราก็จะประสบความสำเร็จเป็นผู้มีศีลได้ต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะเพราะฉะนั้นวันนี้ที่ได้มาที่เขื่อนแม่สวยแห่งนี้นะบางทีเราก็อาจจะเรียกว่าเขื่อนแม่สรวยถ้าคนทั่วไปก็จะเรียกเขื่อนแม่สรวยเพราะปรากฏด้วยสอเสือ รอเรือ วอแหวนแล้วก็ยอยักษ์นะ ก็เหมือนอ่านว่าสลวยแต่จริงคนแถวนี้เขาเรียกว่าแม่สวยแม่สวย นะก็อยู่ที่อำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงรายก็ถือว่า เป็นอะไรอ่ะเป็นเขื่อนดินที่มีความสวยงามนะมีเสียงดนตรีที่เพราะพริ้งนะเพราะนั้น ถ้าหากว่า เราได้เข้าใจในความเป็นจริงของชีวิตเช่นนี้นะอย่างหลวงพี่เองก็ตามนะ อายุปูนนี้แล้วเนี่ยอีกสักวันอีกไม่สักกี่วันก็ต้อง เจ็บต้องป่วยแก่ไปอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเพราะหากว่าเราเข้าใจความเป็นจริงธรรมชาติหรือว่าการตายเป็นเรื่องธรรมดานะเราก็จะไม่ได้เกรงกลัวความตายนะ ขอให้เราได้มั่นใจในป้ายบอกทางที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรง ตรัสไว้นะพยายามที่จะ ใช้ช่วงเวลานี้ให้เป็นช่วงเวลาที่สมบูรณ์แบบนะเพราะว่าทุกช่วงเวลานั้น คือของขวัญเมื่อเราพร้อมนะเมื่อเราพร้อมครูบาอาจารย์ก็จะปรากฏ นะ ต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเหมือนแบบบางทีแบบหลวงพี่อยากจะ เจออาจารย์สักคนหนึ่งแต่ว่ายังไม่พร้อมพอพร้อมปุ๊บเอ๊ะ ก็ทำให้เราได้เจอครูบาอาจารย์ที่แบบว่าเรา อยากจะเจอเหล่านี้เป็นต้นมันก็เกิดความอิ่มใจความเบิกบาน นะครูบาอาจารย์ก็เมตตาเพราะเรามองด้วยสายตาคุยกับครูบาอาจารย์มองด้วยสายตามองแววตาของครูบาอาจารย์แล้วเนี่ยครูบาอาจารย์ก็มีแต่ความแบบเมตตาแววตาก็ จะออกมาเป็นแบบเหมือนสายใยที่ผูกพันอย่างลึกซึ้งนะเหมือนแบบในอดีตชาติต้องเคยเป็นศิษย์เป็นอาจารย์กันมาก่อนนะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าชีวิตของเราดำเนินตามคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเชื่อในความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาแล้วนะว่าทุกสิ่งนั้นมันไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนนะ เราก็อยู่อย่างมีความสุขนะมีเมตตา มีความกตัญญูได้เพราะว่าอย่างที่บอกว่าความรักความเมตตาเมื่อเราแผ่ออกไปมันก็เหมือนกับ กระจกเงาที่สะท้อนกลับมาซึ่งความรักและความเมตตานั้นมา สู่ตัวเรานะในการทำงานใดๆนะที่ครูบาอาจารย์ได้สั่งสอนนะว่า เราควรจะต้องแบบนั่งฟังสัมมนาก็ควรจะนั่งแถวหน้า เหมือนหลวงเพื่อนหลวงพี่อ่ะเพื่อนหลวงพี่สมัยเรียน ไม่ว่าจะเป็นที่รามคำแหงหรือที่เนติบัณฑิตเนี่ย พวกที่นั่งแถวหน้าสุดเนี่ยเพราะว่าห้องใหญ่ใช่ไหมห้องสมัยก่อนรามเป็นมหาลัย เปิด ให้เป็นตลาดวิชาเนี่ยนะ ตอนนั้นมหาลัยอื่นๆยังไม่ค่อยมีคณะนิติศาสตร์เนี่ยคนก็ต้องไปนั่งเรียนดีห้องหนึ่ง 3,000 คนน่ะพูดจริงๆนะ 3-4,000 คนน่ะเข้าไปอัดเรียนกันน่ะ แล้วอาจารย์ก็สอนหน้าห้องแล้วก็จะมีทีวีวงจรปิดต่อไปข้างหลังให้พวกนั่งหลังก็มองเห็นนะแล้วจะมีลำโพงอยู่รอบห้องแต่พวกที่นั่งแถวหน้าพวกที่แบบนั่งแถวหน้าสุดเนี่ย พวกนี้จะเป็นผู้พิพากษาอัยการแทบทั้งนั้นหรือเป็นทนายที่มีชื่อเสียงแล้วก็จะจบเกียรตินิยมด้วย นี่เรื่องจริงนะเรื่องจริงของพี่จำเพื่อนๆได้เลยแต่ตอนนี้ก็จะเริ่มเกษียณแต่ก็จะเป็นผู้พิพากษาอาวุโสละ นะเป็นรองประธาน ศาลฎีกาเป็นประธานศาลอุทธรณ์อะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเนี่ยแล้วพวกนั่งแถวหน้าเนี่ยจะได้พวก จะเรียนหนังสือเก่งกว่าพวกนั่งข้างหลังเพราะนั่งแถวหน้าแบบเห็นอาจารย์เนี่ยไม่ค่อยกล้าหลับอ่ะแต่นั่งหลังมันไกลอาจารย์หลับสบายอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเพราะนั้น ความที่เรามีความศรัทธามีความกล้าหาญนะ ก็ย่อมทำอะไรได้ประสบความสำเร็จได้นะทำสิ่งที่เรารักนะใช้ชีวิตให้มันสอดคล้องกับธรรมชาตินะ ใช้ชีวิตนะด้วยความ ทำสิ่งที่รักนะก็จะบังเกิดเป็นความสุขได้นะเพราะว่าความสุขนั้นก็เกิดจากการหลอมรวมความรักนะและการใช้ชีวิตที่สอดคล้องกับงานกับสังคมกับสิ่งแวดล้อมแล้วก็กับธรรมชาติต่างๆเหล่านี้เพราะฉะนั้นในการทำหน้าที่ใดๆนั้นเนี่ยให้ลุล่วงไปได้เนี่ยเราก็ควรจะต้องตระหนักนะตระหนักถึงความตั้งใจความสนใจนะในฉันทวิริยะจิตตวิมังสาเป็นต้นนะมีเป้าหมายนะในชีวิตนะว่าเป้าหมายนั้นเป็นสิ่งที่ล้ำค่านะที่จะเป็นเข็มทิศนำทางเราไปหรือเป็นป้ายบอกทางนะก็ขอให้เรานั้นได้ พึงพอใจนะกับความ ความมีชีวิตอยู่นะการมีความสัมพันธ์นะถามตัวเราเองว่าอะไรคือสิ่งสำคัญที่สุด นะในชีวิตเรานะเช่นการ ช่วยเหลือผู้อื่นนะการดำรงชีวิตอย่างมีคุณค่าต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเพราะนั้นในวิชาชีวิตเล่มที่ 9 พระไตรปิฎกเล่มที่ 9 วันนี้นะซึ่งเป็นเรื่องราวของอิทธิวิทยาน คำกล่าวของโสณทัณฑพราหมณ์นะหรือข้อเปรียบเทียบในเรื่องการทำสมาธินะที่พระองค์ทรงตรัสว่าก็ สมาธิปิติสุขก็ประดุจห้วงน้ำลึกเป็นวังวนไม่มีกระแสน้ำไหลเข้ามาได้ทั้งสี่ทิศนะ กระแสน้ำนั้นเหมือนพุจากห้วงน้ำไม่มีส่วนไหนของห้วงน้ำนั้นที่จะไม่ถูกต้องคือความซาบซ่านการทำสมาธิหรือจิตที่บริสุทธิ์หรือสมาธินั้นเนี่ยทำให้แบบว่าสิ่งของที่ประดิษฐ์ออกมาไม่ว่าจะเป็นการแกะสลักงาช้างการปั้นหม้อหรือการทำทองรูปพรรณเนี่ยก็จะออกมาสวยงามทั้งหมดนี่คือคุณประโยชน์ของสมาธิหรือบุญเก่าของวรรณะคนที่เกิดมาในวรรณพราหมณ์เช่นพ่อแม่ก็อยู่ในวรรณพราหมณ์หน้าตาดีมีศีล มีความเฉลียวฉลาดต่างๆเหล่านี้เป็นต้น นะเพราะฉะนั้นว่าเราทำบุญกุศลไว้ทำความดีไว้เนี่ย ภพภูมินี้อาจจะไม่ได้แต่ภพภูมิหน้ามันก็ต้องดีขึ้นอย่างแน่นอนนะสิ่งทำใดที่เป็นกุศลก็พึงทำสิ่งใดที่เป็นอกุศลเราก็ไม่พึงกระทำชีวิตที่ดีที่สุด ขอให้บังเกิดขึ้น อย่างตราตรึงในดวงจิตเป็นหนักหนามีความสุขในทุกการกระทำตลอดมาทุกช่วงเวลาของชีวิตช่างดีงามการผูกมิตรพึงมีน้ำใจอย่างดียิ่ง เป็นทุกสิ่งแน่แท้เป็นหนักหนาถ้อยคำอ่อนหวาน ด้วย อ่อนน้อมและกิริยา ทำตนให้มีคุณค่าย่อมดีงามใส่ใจการทำงานของชีวิตตาหลักรู้ในดวงจิตเป็นแก่นสารว่าชีวิตนี้ อยู่ได้ไม่ได้นาน100 ปีผันผ่านก็ตายลงสนุกกับงานที่กระทำในชีวิต เดินตามหาสิ่งที่เราได้รับลิขิต ดีแม่นมั่นให้ความรักความเมตตาย่อมดีพัน สรรหาความงดงามของธรรมชาติ ย่อมดีงามมีความตั้งใจสนใจคิดสร้างสรรค์ สุดจำนันแน่แท้ดีหนักหนา เตือนตนเอง ถึงชีวิตที่มีมาว่าเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา อย่างแน่นอน ทำความดีให้มากในชีวิต เพื่อ ให้ดวงจิตงามสโมสร เป็นเสบียงบุญในภพหน้าอย่างแน่นอน ขอให้ทุกบทกลอนมีคุณค่าแก่ท่านเลย ขออำนาจแห่งคุณพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายบุญกุศลทั้งหลายที่พวกเราได้ฟังการอ่านพระไตรปิฎกเล่มที่ 9 ฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยในพระสุตตันตปิฎกนี้ ซึ่งเป็นเรื่องราวของอานิสงส์ของการทำสมาธิ ในเรื่องของผู้มีบุญลักษณะผู้มีบุญนะได้โปรดเป็นพระปัจจัยพิบาลประทานพรแด่โยมพี่โยมน้องท่านของท่านได้มีแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพแข็งแรง มีชีวิตที่สวยงามนะทั้งรูปแบบ ของ อ่างเก็บน้ำนี้ หรือเขื่อนนี้ หรือเสียงที่ไพเราะของเสียงดนตรีนี้เหล่านี้เป็นต้น และขออุทิศบุญกุศลทั้งหลายถึงบรรพบุรุษทั้งหลายผู้มีพระคุณทั้งหลายคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายญาติสนิทมิตรสหายทั้งหลายทั้งของหลวงพี่และของพวกเราดวงวิญญาณทั้งหลายที่อยู่ที่เขื่อนแม่สรวยแห่งนี้ให้ได้รับบุญกุศลนี้ หากท่านทั้งหลายไม่ทราบขอเทพเทวดาได้โปรดแจ้งท่านทั้งหลายเหล่านี้เพื่อได้รับในบุญกุศลนี้ และอนุโมทนาในบุญกุศลนี้ร่วมกันเจริญพร